เรื่องนี้พิชิตชัยมงคลแกนนำคปทนั้นเนี่ยเริ่มต้นโหมโรงมาตั้งแต่ไม้แรกแล้วเลยนะคะพิชิตชัยมงคลแกนนำคปทซึ่งนำกองทัพธรรมเนี่ยไปยื่นเรื่องกรณีคุณสมบัติของพิชิตชื่นบานมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะเป็นไม้แรกเลยพิชิตชัยมงคลแกนนำคปทโพสต์ข้อความในเช้าวันนี้ระบุว่าการเมืองนั้นเป็นเรื่องตอบแทนน้ำใจพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีสายเพื่อไทยก็โดนคดีถุงขนมสองล้านบาทน้องชายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่และปัจจุบันเป็นหัวหน้าคณะก้าวหน้าเจ้าของพื้นที่คนเท่าเทียมกันน้องชายธนาธรโดนคดีติดสินบนยี่สิบล้านบาทคนไทยนี่มีน้ำใจเนาะหอบเงินล้านให้กันเล่นๆได้สบายๆก้าวไกลจะไม่กล้าแตะรัฐบาลเรื่องพิชิตชื่นบานใช่ไหมมันเป็นเช่นนี้เองไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่คอปทเลยตีมาเลยทั้งไก่ทั้งงูอ่าซัดไปเลย
อืม ครับ ครับ